ม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ